การศึกษารูปแบบใหม่เกิดจากเพลงหอบฝันมาหลังฮ้าน โดยมีอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเป็นแรงบันดาลใจ ซึ่งเฮียหน่อยต้องขอบคุณอุ๋งอิ๋งที่ได้มอบของขวัญที่ดีที่สุดให้สำหรับเด็กๆ ที่อยากจะเรียนแต่ต้องทำงานไปด้วย และนี่ก็คืออีกหนึ่งสิ่งมหัศจรรย์ที่เกิดขึ้นในวงการหมอลำ
สวัสดีครับ
นั่น
ก็ 19 ปีแล้วนะลูกเนาะ
เฮียหน่อย
จริงๆเฮียเป็นผู้แทนประชาชนดีกว่า ตั้งแต่เข้ามาในวงการเนาะหรือว่าผมเองก็ทำเรื่องการศึกษาเป็นตัวตั้งจริงๆการศึกษาที่เกิดขึ้นไอ้ระบบใหม่ล่าสุดเนี่ยหนูรู้ไหมว่าแรงบันดาลใจมาจากหนูที่หนูร้องเพลงหอบฝันมาหลังฮ้านแล้วก็เอาไปทำเป็น
อืม ใช่ อืม อืม
ระบบการเรียนใหม่อันนี้เป็นของขวัญที่ดีที่สุดสำหรับเด็กๆที่
อืม ครับ
อยากจะเรียนแต่ว่าต้องทำงานด้วย
ครับ
ก็ดีใจครับที่ได้รู้จักอุ๋งอิ๋งแล้วขอให้อุ๋งอิ๋งมีความสุขสุขภาพแข็งแรงแล้วก็เจริญรุ่งเรืองในสิ่งที่คิดแล้วอยากได้อะไรก็ขอให้สมปรารถนานะลูกนะ
อืม โอ้โห
ครับเป็นที่รักของแฟนคลับแล้วทุกคนนะลูกนะครับ
ครับผม เสียหน่อยครับ เป็นคำพูดที่ซึ้งกินใจมากครับเสียหน่อยหรือคุณหน่อยนะฮะ
ครับ
สวัสดีครับกลับมาพบกันในช่องศรี.ธนนชัยกันอีกแล้วนะครับก่อนอื่นต้องสวัสดี FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงแล้วก็ FC น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงทุกคนทุกท่านเลยกันแล้วกันครับแน่นอนครับเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นกับเด็กน้อยมหัศจรรย์ที่ชื่ออุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยเกิดขึ้นหลากหลายรูปแบบกันเลยทีเดียวครับหากแยกย่อยในแต่ละประเด็นพูดทั้งวันก็คงไม่หมดแน่นอนครับต้องก็อยากจะหยิบยกประเด็นของเฮียหน่อยนั่นแหละครับที่ได้มีโอกาสมาร่วมงานวันเกิดอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงแล้วก็ได้ร่วมอวยพรวันเกิดอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงไว้ใน งานวันนั้นโดยมีนัยสำคัญในเรื่องของระบบการศึกษา เฮียหน่อยบอกไว้แบบนี้ครับว่าเฮียหน่อยเนี่ยขับเคลื่อนหมอลำแล้วก็ขับเคลื่อนระบบการศึกษาและเฮียหน่อยก็คือหนึ่งในคณะอนุกรรมการซอฟต์พาวเวอร์ด้านหมอลำนะครับก็คือมีตำแหน่งในคณะอนุกรรมการซอฟต์พาวเวอร์แห่งชาตินั่นแหละครับ และแน่นอนครับเฮียหน่อยพูดถึงเรื่องเพลงหอบฝันมาหลังฮ้านหากย้อนกลับไปเพลงหอบฝันมาหลังฮ้านเนี่ยเป็นเพลงที่ เป็นเพลงแรกของอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงแต่งโดยทนายเอแล้วก็พ่อโจเป็นผู้สร้างผู้อำนวยการสร้างแน่นอนครับเพลงนี้สื่อออกมาจากเรื่องจริงที่เป็นข้อเท็จจริงของอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเองหลังจากที่ได้มีโอกาสเข้ามาสมัครในหลังเวทีแล้วก็พ่อโจเนี่ยรับเข้าวงรวมไปถึงนี่แหละครับต้องทิ้งการศึกษาโดยการที่จะต้องมาเรียนกศน.แทนหรือว่าไม่มีโอกาสได้เรียนเพราะว่าจะต้องทำงานเนื่องจากเป็นคนที่ด้อยโอกาสเนาะการเรียนเนี่ยมันอาจจะไม่ได้ตอบโจทย์สำหรับชีวิตอาจจะต้องมานี่แหละครับสู้ชีวิตในเรื่องของการทำงานส่งผลให้เกิดเป็นเพลงหอบฝันมาหลังฮ้าน และแน่นอนครับ หลายๆคนก็นำผลงานเพลงนี้ไปขับร้องเพื่อเป็นแรงบันดาลใจไม่ว่าจะเป็นทั้งวงคณะหมอลำดังอย่างเช่น หมอลำขวัญใจแฟนๆเนาะที่ได้มีโอกาสร้องในวันออดิชั่นด้วยรวมไปถึงน้องโซเฟียแล้วก็อีกหลายๆคนครับน้องฟ้าใสอย่างนี้แล้วก็น้องแก้ม สาวน้อยอุดรเนาะแล้วก็อีกหลายๆคนเลยที่ มีโอกาสนำผลงานเพลงนี้ไปร้องเพื่อเป็นการสร้างแรงบันดาลใจให้กับตนเองเฮียหน่อยบอกไว้แบบนี้ครับว่าเฮงหอบฝันมาหลังฮ้านเนี่ยเป็นอีกหนึ่งแรงบันดาลใจเลย แล้วก็ต้องขอบคุณอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงที่เป็นสื่อกลางในการที่จะขับเคลื่อนระบบการศึกษารูปแบบใหม่ทุกคน ซึ่งนั่นอาจจะยังไม่ได้เข้าใจรายละเอียดว่าระบบการศึกษาในรูปแบบใหม่เนี่ยมันหมายความว่ายังไง แต่ถ้าเกิดว่าเท่าๆที่ติดตามไม่ว่าจะเป็นน้องโซเฟียเนาะที่เห็นผลเป็นรูปธรรม รวมไปถึงน้องวันใหม่เนี่ยที่เข้ามาในอายุ 13 ปีและอาจจะต้องเรียนด้วยเนี่ยแล้วก็อีกหลายๆคนเนาะที่อยู่ในช่วงการเรียนเนี่ยว่ามันจะออกมาในรูปแบบไหน ในความเข้าใจของนนเนี่ยระบบการศึกษารูปแบบใหม่นั่นก็คือเรียนด้วยแล้วก็ทำงานไปด้วย แน่นอนครับ สาวน้อยเพชรบ้านแพงแล้วก็สาวน้อยลำเพลินโชว์อาจจะมี การแสดงเกือบทุกวันหรือไม่ก็ทุกวัน หรืออาจจะต้องแวะไปเรียนด้วย แล้วก็ในช่วงของการสอบอาจจะเป็นคล้ายๆ กับระบบการศึกษามรามคำแหงหรือไม่ว่าอ่านหนังสือแล้วไปสอบเลยอะไรประมาณนี้ เพราะว่าต้นทุนชีวิตของเราไม่เท่ากัน ต้นทุนชีวิตของหลายๆคนนะอาจจะเรียนอย่างเดียวเพราะพ่อแม่อาจจะไม่มีเงินส่งเรียนครับทุกคนจึงต้องนี่แหละครับดันด้นมา ทำงานเพื่อที่จะหาเงินเก็บเงินเพื่อที่จะนำไปต่อยอดทางการศึกษา ศิลปินหลายๆคนอาจจะ ยังพะวงในเรื่องของการศึกษา แต่ละศิลปินหลายๆคนก็อาจจะตัดสินใจแบบเข้ามาทำงานเลยไม่เรียนแล้ว เพราะว่าตั้งใจที่จะเก็บเงินเก็บทองอย่างเดียวอะไรเงี้ยแต่เฮียหน่อยเนี่ยเป็นอีกหนึ่งขาในการขับเคลื่อนระบบการศึกษาในวงการหมอลำเนี่ยซึ่งถือว่าสำคัญครับการศึกษาเป็นเรื่องที่สำคัญทุกคน เพราะมันอาจจะต่อยอดไปในมุมมองอีกหลายๆ อย่างกับการทำงานในประเทศไทยนะเนาะซึ่งเฮียหน่อยก็ให้ความสำคัญตรงนี้ แล้วก็มีโซเฟียนี่แหละครับที่นำร่องเพราะว่าเฮียหน่อยเนี่ยอยู่ระหว่างการขับเคลื่อน แล้วก็ออกเป็นแบบฟอร์มระบบการศึกษารูปแบบใหม่ เรียนสามารถเรียนด้วย แล้วก็ทำงานไปได้ด้วยควบคู่กันไป นี่แหละคือเกิดจากสาวน้อยมหัศจรรย์คนนี้แหละครับที่ชื่ออุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงที่เข้ามา ในวงการหมอลำเมื่อ 2-3 ปีก่อนเนาะแล้วก็ได้มีโอกาสถ่ายทอดความรู้สึกผ่านบทเพลงหอบฝันมาหลังฮ้าน นั่นก็คือเพลงที่เกิดเป็นแรงบันดาลใจให้กับใครหลายๆ คน น้องโซเฟียนำไปร้อง น้องแก้มปนัดดาก็นำไปร้อง น้องฟ้าใสก็นำไปร้อง และอีกหลายๆ คนก็นำไปร้อง ส่งผลทำให้มันเกิดเป็นแรงบันดาลใจฉุดคิดว่าเอ้ย เด็กสมัยนี้ทำงานไปด้วยแล้วการเรียนล่ะมันต้องยังไงต่ออะไรอย่างเงี้ยเฮียหน่อยก็น่าจะขับเคลื่อนในส่วนนี้ให้ เพราะว่าไม่อยากให้เด็กๆที่เข้ามาใหม่ๆเนี่ยเสียโอกาสในการเรียน แล้วก็ เข้าใจในบริบทของครอบครัวว่าครอบครัวอาจจะไม่มีเงินส่งจริงๆ จึงต้องดิ้นรนมาทำงานอะไรประมาณนี้เฮียหน่อยก็ขอบคุณอุ๋งอิ๋ง ซึ่ง มันทำให้เราจุกอกนะทุกคน เอาจริงๆแล้วอ่ะมันรู้สึกว่าเด็กคนนี้มันขับเคลื่อนในแวดวงการหมอลำเนี่ยมัน เปิดเผยไว้ หลายมุมมองแล้วก็หลายรูปแบบกันเลยทีเดียว ไม่ว่าจะเป็นการขับเคลื่อนซอฟต์พาวเวอร์หมอลำ การขับเคลื่อนวงการหมอลำให้มีชีวิตชีวามากขึ้น การขับเคลื่อนทางธุรกิจหมอลำ แล้วก็การผลักดันให้หมอลำเนี่ยเป็นที่รู้จักของใครหลาย ๆ คนนี่แหละครับ แล้วก็เฮียหน่อยมาเปิดเผยล่าสุดก็คืออุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง ขับเคลื่อนระบบการศึกษารูปแบบใหม่ ที่ทำให้เด็กๆ ใช้คำว่ามอบของขวัญที่ดีที่สุดให้สำหรับเด็กๆ ที่อยากจะเรียนแต่ต้องทำงานไปด้วยคำนี้มันรู้สึกแบบโอ้โหอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงมาไกลมาก พาทุกคนมาแบบ ใช้คำว่ามันเปิดโลกมันเปิดโลกหมอลำเนาะสมัยก่อนอาจจะเต้นกินลำกินไม่เรียนแล้วทำงานอย่างเดียวอะไรเงี้ยก็ต้องเรียกอย่างใดอย่างหนึ่ง สมมุติว่าฉันจะเรียกการแสดงการทำงานในวงหมอลำต้องตัดการเรียนไปเลย แต่ว่าเฮียหน่อยก็คืออีกหนึ่งของภาควิชาการในวงการหมอลำดีกว่า เพราะว่านั่นเคยสัมภาษณ์เฮียหน่อยไว้หลาย ๆ รอบเหมือนกันในเรื่องของซอฟต์พาวเวอร์หมอลำอะไรเงี้ยในการขับเคลื่อนว่าจะออกมาในรูปแบบใด แล้วก็เฮียหน่อยก็ เป็นอีกหนึ่งบุคลากรทั้งหน่วยงานภาครัฐเนาะเพราะว่าเป็นหนึ่งในอนุกรรมการซอฟต์พาวเวอร์แห่งชาติด้านหมอลำแล้วก็นี่แหละครับนำมาเปิดเผยไว้ล่าสุดก็คือยอมรับตรงๆเลยว่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงก็คืออีกหนึ่งแรงขับเคลื่อนที่สามารถทำให้ระบบการศึกษาเนี่ยมันมีความอ่อนตัว แล้วก็ทำให้เด็กที่เป็นคนรุ่นใหม่ที่เข้ามาอยู่ในวงการหมอลำเนี่ยสามารถที่จะเรียนควบคู่ไปกับการทำงานไปได้ด้วย นี่ก็คืออีกหนึ่งความภาคภูมิใจจริง ๆ ครับพ่อพ่อแม่ FC ได้ฟังแบบนี้แล้วก็น่าจะรู้สึกเหมือนนอนว่ามีความภาคภูมิใจในตัวเด็กคนนี้จริงๆ อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง ขับเคลื่อนได้หลายมุมมอง ขับเคลื่อนได้หลายรูปแบบ ยกระดับวงการหมอลำได้ในหลายรูปแบบจริง ๆสำหรับเด็กอายุ 19 ปีเต็มเมื่อวานนี้ แล้วก็อนาคต มาในอันใกล้หรือว่าในระยะไกลเนี่ยเราก็ต้องติดตามความเคลื่อนไหว แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนี่แหละครับว่าจะสามารถนำพาวงการหมอลำสามารถนำพา ศิลปะวัฒนธรรมของทางภาคอีสานไปได้ไกลขนาดไหน ก็ขอให้น้องเนี่ยแหละครับรักษาเนื้อรักษาตัว แล้วก็ปฏิบัติตัวอยู่ในจารีตประเพณีอยู่ในครรลองคองธรรมปฏิบัติตัวอย่างมีประสิทธิภาพแบบนี้ รักษาคุณภาพในการทำงาน แล้วก็มีผลงานทางด้านการแสดงเนี่ยออกมาให้พ่อพ่อแม่ FC ได้รับชมรับฟังกันแบบนี้เรื่อยๆ แล้วก็ตลอดไป เชื่อว่าพ่อพ่อแม่ FC ก็ยังคงผลักดันอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงแบบนี้ไปเรื่อยๆ อย่างแน่นอนครับ และหากใครชอบคลิปนี้ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องศรีธนนชัยไว้ด้วยก็แล้วกันครับ หากมีเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงวงการหมอลำหรือว่าวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงก็จะหยิบยกประเด็นเหล่านี้ มาเล่าให้กับพ่อพ่อแม่ FC ได้รับชมรับฟังกันสำหรับคลิปนี้ก็ต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ